มาดูนะ ฟังเสียงไหมคะ ฝนตกค่ะ เวลานี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์นะคะ เวลานี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พี่จงหายไปไหนเนาะ พี่จงไม่ขึ้นไลฟ์ค่ะ พี่จงหายไปไหนเนาะรอแล้วรออีกตอนเนี้ย นะคะ เท่าไหร่อ่ะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้วันจันทร์วันที่ 26นะทุกท่านค่ะ ฝนตกบ้านแอดทั้งวี่ทั้งวันนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้เข้าห้องใครนะคะกราบขอโทษขออภัยจริงๆ แอดก็ปล่อยพรีเมียร์ประมาณว่าไม่เกิน10-20 นาทีเนาะประมาณเนี้ยเนาะ ก็ขอโทษจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะ และจะพยายามไปหาพี่ๆเพื่อนๆนะคะทุกท่านค่ะ มันไม่ไหวจริงๆพายุเข้าแบบไม่รู้จักหยุดอะหยุดสักแป๊บๆประมาณว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงอย่างนานเนาะเขาก็มาตลอดตลอดตลอดแล้วคลื่นเรามันสัญญาณเราอะ คืออากาศมันปิดอะทุกท่านค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะได้ยินไหมคะ เนี่ยจะแรงมาตลอดตลอดตลอดนะแอดจะไม่เล่นนั่นเนาะ จะไม่ได้ เปิดเสียง ไม่ได้เปิดไฟนะให้ได้ยินเสียงนะไม่ได้เอาวิวตรงไหนให้ดูนะ นี่แอดก็มาข้างบ้านนะตอนเนี้ยออกประตูหน้าไม่ได้น้องๆวิ่งตามนะก็เลยออกมาข้างบ้านตรงนี้นะ น้องๆอยู่ข้างหน้านู่นนะ ได้ยินเสียงไหมคะแอดก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะให้ดูว่าฝนตก นี่ค่ะไม่ได้สร้างภาพอะไรทั้งสิ้นนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีตอนนี้ปิดแล้วปิดหมดเครื่องบินนะเมื่อกี้ฟ้าร้องนะฟ้าก็แรงมาเป็นพักๆนะ ปกคลุมไปหมด มันเป็นพายุเนาะพายุ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะพายุ ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละหยุดไปพักๆเดี๋ยวเขาก็ตกมาเรื่อยๆอากาศมันปิดนะว่า เราขอโทษขออภัยนะคะไม่ได้ไปหาห้องใครไปอยู่ค่ะแต่ไปช้ามากนะทุกท่าน ขอโทษขออภัยนะแอปก็จะขอเวลาสัก5 นาทีนะ ให้มาอัปเดตตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะแป๊บๆก็มาแป๊บๆมันอะไรกัน คือ น้ำมันเหลือเฟือแล้วค่ะเนาะมันเป็นฤดูกาลของเขาเนาะประมาณเนี้ยเนาะ โลกมันเปลี่ยนไปนะว่าขานี่ค่ะข้างบนค่ะเห็นไหมจะหยุด แอดอยู่ข้างบ้านนะ นอกบ้านและข้างบ้านนะว่าท่านคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้านะคะวงระย้าไร้สไตล์นะไร้สไตล์ก็ไม่มีอะไรสไตล์เนาะ นู่นนะคะ ไฟหินก็แมบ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 อยู่ตรงโน้นนะ นี่เลยทุกท่านทุกคน ที่อื่นเป็นอย่างนี้ไหมคะ เห็นบ้านคุณแนนมีอะไรเนาะ โอ้ยถึงกับนี่แหละน้ำเหนือนี่แหละลงไปนะน้ำเหนือลงไปสมทบประมาณนั้นนะ นี่ค่ะแอดจะแพนกล้องให้ดูนะ ตกทั้งวี่ทั้งวัน สงสารแต่แม่ค้าเนาะแม่ค้าตลาดนัดนะคะก็สงสารจริงๆนะคะไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ประมาณว่า มันเป็นธรรมชาติอะเนาะ มันเป็นธรรมชาติจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงเนี้ย <laughs> มองไปมองมาดูแมงอะไรนะแมงจีนูนนะคะ เราไม่ได้ดูนะแต่เราเอาไม่เป็นอะนะ ท่านคะเนาะก็เป็นธรรมชาตินะคะท่านคะ แล้วก็ไม่กล้าจะไปเก็บนะแมงจีนูนเอาไม่เป็นอ่ะมันอยู่สูงเกินอ่ะถ้ามันเอื้อมได้ก็จะเอื้อมนะประมาณนี้เนาะ มันก็ถ้าเอามากินเยอะๆมันก็เป็นเลสเตอรอลนะเลสเตอรอลก็สูงประมาณนี้นะ เอามา อัปเดตตอนดึกๆนะคะทุกท่านค่ะ ตอนดึกๆก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะบอกว่าเมื่อกี้ออกมาปิดไฟหน้าบ้านเนาะวุ่นวะวุ่นวาย ก็ อ้าวถ้าไม่เนี่ยก็นั่นเห็นไหมคะเนี่ย นั่นค่ะนี่เลยค่ะตกพรำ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 นะคะ ตกพรำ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 นะวันที่26ให้ดูนะคะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์กด subscribe ให้นะคะฝากกดไลค์ กด subscribe ฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ เก็บเอามาฝากแค่นี้นะคะทุกท่านทุกคนเดินทางไปไหนก็พกร่มเนาะ ก็ดูแลตัวเองด้วยเด้อใช้รถใช้ถนนก็ใช้สตินะ ง่วงไม่ขับนะ หิวก็พักนะเหนื่อยก็วางนะหนัก หนักก็วาง <laughs> เหนื่อยก็พักประมาณเนี้ยเนาะ พูดเป็นทำนองคงทำกับเขาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love นะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนขอให้ครอบครัวของทุกท่านทุกคนจงมีความสุขกายสบายใจนะคิดหวังสิ่งใดขอสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ EP นี้ก็ไปก่อนนะคะใครนอนหลับก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย